สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม It ISR Tactical นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า ปืน Remington แปดเจ็ดศูนย์ ใส่ต่อหลอดแล้วทำไมบรรจุกระสุนได้เท่าเดิมนะครับ ก่อนพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับว่า มีเพื่อนสมาชิกนะครับ สอบถามมาว่าปืน Remington แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ใส่ต่อหลอดแล้ว ทำไมถึงยังบรรจุกระสุนได้เท่าเดิมนะครับ จับถือปืนทุกครั้งนะครับ อย่าลืมเรื่องกฎของความปลอดภัยนะครับผม นิ้วอยู่นอกกรงไกเสมอนะครับ เคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าปืนปลอดภัยนะครับ อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ สำหรับปืน แปดเจ็ดศูนย์ นะครับผม ตัวเดิมมันจะเป็น สี่บวกหนึ่ง นะครับ หมายถึงอยู่ในหลอด สี่ นัดนะครับ อยู่ในหลอดกระสุนนะครับ แล้วอยู่ในรังเพลิงได้อีกหนึ่งนัดนะครับ ทีนี้บางท่าน อยากจะเพิ่มกระสุนให้มากขึ้น ก็อาจจะใส่ต่อหลอดนะครับ บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม นะครับ แต่ว่าทำไมเมื่อเราใส่ต่อหลอดแล้ว ยังบรรจุกระสุนได้เท่าเดิมนะครับ ก็จะมีสาเหตุดังนี้นะครับผม อันดับแรกคือเราจะถอดต่อหลอดออกก่อนนะครับ อันนี้เป็นต่อหลอด ใหม่นะครับ เป็นต่อหลอดบวกสองนะครับ ถอดมาก็จะคล้ายๆกันนะครับผม ก็จะสปริงปิง จะมีสปริงตัวนี้นะครับผม ของเดิมก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาก่อนนะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับผม ซึ่ง ถ้าเรา จะเปลี่ยน จะมีเหตุผลก็คือ สังเกตตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูนะครับ ถ้าของเดิมมันจะเป็นเดือยเดือยอยู่นะครับผม จะไม่มีรูแบบนี้นะครับ อันนี้คือเราต้องมาเจาะเองนะครับ เราถึงจะสามารถ ใส่ต่อหลอด เข้าและเพิ่มกระสุนได้นะครับ ทีนี้วิธี บางท่านอาจจะ ไม่อยากเจาะนะครับ เพราะกลัวเสียหายนะครับ มันก็จะมีวิธีอยู่ประมาณ สาม วิธีหลักๆนะครับ ที่ที่แนะนำนะครับ วิธีที่หนึ่งก็อาจจะเป็นใช้ลูกบล็อกนะครับผม ลูกบล็อกเบอร์ขนาดให้เท่ากับรูนี่นะครับผม ใส่ เอาให้ได้ใส่ได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ตอก ค่อยๆตอกเข้าไปนะครับ ให้เดือยตรงนี้ยื่นออกมานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ปืนไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเจาะนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็อาจจะใช้การตะไบนะครับผม ก็คือต้องตะไบจากข้างในนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะต้องตะไบแต่ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม และปืนข้างในก็อาจจะเป็นรอยเป็นอะไร เยอะนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับ คือวิธีที่ผมทำก็คือใช้สว่านเจาะเอานะครับผม ก็คือเจาะ ด้านนี้นะครับ เจาะทั้งซ้ายนะครับ แล้วก็เจาะทั้งขวานะครับ จากนั้น เราก็ค่อยใช้ ลูกเจียนะครับผม หรือว่า เป็นตะไบก็ได้นะครับ มาตะไบเก็บงานข้างในนะครับ ข้างในมันจะเป็น เป็นคมอยู่นะครับ ให้เราตะไบจนเรียบนะครับ จากนั้นเราก็ลองนำลูกกระสุนนะครับ สอดเข้าไปดูนะครับ ถ้ามันสามารถใส่ได้พอดีก็ แสดงว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะทำให้เรา ใส่ เพิ่มกระสุนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นบวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ ถ้าเรา ทำตรงนี้ออกไปนะครับ ใส่ได้แน่นอนครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำวิธีการใส่ต่อหลอดนะครับ ใส่ต่อหลอดยังไงนะครับ ถ้า เพื่อนๆสมาชิกท่านใดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ครั้งหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ